แต่ละคนอะ ถ้าหยิบใช้มาแต่ละคนสมมติหยิบมาหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแม่งไม่แพ้ใครไม่เราต้องเราต้องช่วยกันนี่แหละแต่คืออย่างแรกอะผมต้องการให้ทุกคนมันเข้าเมืองกัน
ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ แต่ถ้าเกิด
อยู่ในกฎระเบียบวางตัวให้เป็นอะไรก็เหมือนที่เราทำแก๊งมานะพี่เหมือนเดิม
เอามันมาโดนลำเปล่าๆ
ออกทั้งหมดสิบเอ็ดคนไม่รวมไม่รวมเวท
มีมีใครบ้าง
ใช่ไหมคือต้อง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 ซ้อมเพราะว่าตอนนี้มันมันมันเล่นกันแย่มันขาดความมั่นใจกันไหมพี่ด้วยความที่ เอส เอ็ม ดี ชุดเนี้ยมันซ้อมกันน้อย โอ้โหดูชุด
มาสมัครเข้าแก๊งครับ
<laughs> เฮ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยพี่หัวมันจะแตกแป๊บนึงผมหยิบไอ้นี่ก่อน คนดูถ้าได้แกมานะกูบอกเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวแป๊บเดียวแบบ แป๊บเดียวเป็นระบบเลยอะ ถ้าใครดูผมดูดูผมตั้งแต่ผมอยู่เมืองเก่านะแบบ ผมกับพี่เบิร์ดเนี่ยแหละ ตอนมีพี่เหยามีอะไรโอ้โหเฮียเฟี้ยว มาพี่ชาย พร้อมไหม
ผมจะปากหลามครับ
ไม่มีปัญหาไอ้เฉินก็มีแค่ปากหลามแต่ว่า ด้วย player ที่มันเรารู้มืออยู่แล้วอะ ช่วยได้
อันนี้คือต้องบอกตรงๆแบบว่าหลายฝ่ายน่าจะรับทราบว่ากูอะมีงานข้างนอกอยู่ด้วย อืมกูกลัวปัญหาอย่างเดียวคือ งานข้างนอกจะกระทบข้างในไงแบบว่าบางวันอ่ะคือบางวันคือที่กระทบนี่คือแบบว่าไปต่างประเทศสามวันสี่วันหกวันอะไรเงี้ย บางวันอาจจะต้องกลับดึก
เมื่อไหร่วะพี่พี่ไปเมื่อไหร่ไออ๋อพี่ยังช่วยแม่ทำงานอยู่เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่สี่ห้าหกเนี่ยก็ไปแล้วมีนา
สี่ห้าหกมีนาคือเดือนหน้า
ใช่แล้วก็
ไม่แต่พี่ก็ไม่ได้ไปบ่อยนี่ถูกปะ
ไม่ได้ไปบ่อย ก็มี ที่จ่ายตังค์ไปแล้วมี meeting อ่ะ ปลายเดือนกุมภา สี่วันสามคืน แต่จะไม่อยู่ถ้าเกิดให้เริ่มเลยนะ ที่เหลือก็เคลียร์ได้ไม่น่ามีปัญหา
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดไมค์เป็นเป็น auto ก่อนจะได้คุยกับพี่ง่ายๆเพราะผมนั่งกินข้าวอยู่
ไอ้เกมไอ้เกมไอ้เหี้ยเกมไอ้เกม
โอ้เต็มบบชิบหายครับนะ
ไอ้เกมไอ้เหี้ยเกม
ที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับเดือนนี้นะคร่าวๆแต่
อ่ะ
บอกไว้ก่อนคร่าวๆว่าแบบว่า
คืออย่างเดียวอ่ะคือที่ถามพี่ว่าพี่ว่างไหมผมมารู้อยู่แล้วว่าพี่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่อยากให้พี่แบบ
กูก็
เอาง่ายมันไม่รอดหรอกเรื่องการโดนลำอ่ะมันโดนทุกคนอ่ะโดนถึงผมถึงพี่ต๊อดอะไรโดนหมดอ่ะถ้าเกิดสมมติมันทำอะไรแบบผิด ผิดนิดนึงอ่ะ มันคือเขาเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือ น้องๆน้องๆน้องๆที่เขาดูเราอะเขาแบบว่าเขาก็หวังไว้สูงไงนึกออกปะ
เข้าใจมันก็เหมือนเมื่อก่อนที่เขาหวังกับพวกเราไว้แล้ว
เออ ถูกถูกใช่แบบนั้นแหละ
แค่เปลี่ยนน้องๆเปลี่ยนกลุ่ม
ใช่เปลี่ยนกลุ่มอันนั้นกลุ่มกลุ่มนั้นเขาจะแบบว่า ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเนาะอืม
อืม
ถ้าเกิดแบบ
แต่กูมีปัญหาของกูไม่กี่อย่างหรอก
ไอเบต้ามันเข้าเมืองมาดิ
กูอะแต่
อืม
แค่เรื่องนิดหน่อยเพราะว่าหลังๆกูก็ไม่ได้เที่ยวอะไรแล้วด้วยแล้วก็
เออผมก็ไม่ได้ไปเลยเมื่อวานเมื่อ
ทางเมืองนี้ก็ไม่ได้แบบ
เย็นนี้ไอแม็กเมื่อเมื่อตอนเย็นไอแม็กก็โทรมาหาผม
เดินทางไปด้วย
เขาบอกว่าผมไม่ไม่ไม่ว่างเลยช่วงนี้ พี่ต่ออ่ะผมจะเล่าให้ฟังก่อนพี่ต๊อดแก แกเหนื่อยเพราะว่าที่ผ่านมาแบบคนในแก๊งมันมัน เหมือนทุกอย่างต้องพึ่งแกหมดอ่ะพี่ต๊อดผมไม่มีรถพี่ต๊อดผมไม่มีนี่พี่ต๊อดผมไม่มีนั่นคือแบบ คือแกอ่ะแกแกก็ทำงานของแกแกเป็นยูทูบเบอร์ด้วยใช่ไหมเป็นอะไรใช่ไหมแล้วคือแกไม่ลงคลิปมาเดือนหนึ่งเต็มๆแล้ว
อืม
กับอะไรหลายอย่างแกก็แบบ stream stream เสร็จ stream จนจนลง stream แกก็ยังนั่งกับน้องๆนั่งถามปัญหาถามสารทุกข์สุขดิบอะไรพวกเนี้ย เออ แกก็ไม่ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยอ่ะ แกก็เลยแบบบอกกับผมว่าเออแกอยากพัก แล้วให้ผมอะ ทำแบบเต็มที่เลย
อืม
ผมก็เลยนึกถึงพี่เพราะว่าตอนที่เราทำแก๊งเราก็ทำด้วยกันมาตลอดไง
เอากูก่อนก็ได้อย่างกูก็ นั่นแหละถ้าเกิดสมมติสมมติวันไหนกูไม่ว่างหรือติดธุระจริงๆกูก็ถ้าเกิดมีกฎอะไรกูก็พร้อมจ่ายหรือว่ายังไงก็ตามอ่ะ แบบว่าถ้ามันเป็นธุระที่แบบจริงๆอ่ะ อันนี้เรื่องแนวทางก็แล้วแต่มึงว่ามึงอยากได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้
ไม่เราต้องเราต้องช่วยกันนี่แหละแต่คืออย่างแรกอะผมต้องการให้ทุกคนมันเข้าเมืองกัน
แต่ถ้าเกิด
อยู่ในกฎระเบียบวางตัวให้เป็นอะไรก็เหมือนที่เราทำแก๊งมานะพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
กูเอาทีละอย่างก่อนเอาเรื่องของกูก่อนได้สำหรับมึงอ่ะมึงเป็นมึงโอเคปะล่ะถ้าเกิดกู มีงานอ่ะ ต้องมองว่ากูอยากกูอยากนะกูอยากช่วยมึงนะแต่ก็กูก็ไม่สามารถทิ้งงานที่กูทำได้อ่ะโดย บางอย่างอ่ะ อันนี้แบบไม่รู้อ่ะคือกูไม่อยากให้มันเป็นข้อยกเว้นอ่ะมึงเข้าใจกูปะ งานก็ส่วนงานข้างนอกที่แบบ
อืม
ส่วนหนึ่ง
เข้าใจเพราะว่าพี่ก็อายุยี่สิบหกแล้วอะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วอะมันก็ต้อง
ใช่
ทำงานอะเนาะเข้าใจอยู่อันเนี้ย
คือ เมื่อก่อนมันก็เมื่อสองปีที่แล้วมันคนละแบบกันไงมันก็
อืม
มันต้องหาแดกอะไอ้เหี้ย แต่กูว่าพร้อมช่วยนะกูแบ่งเวลาได้อยู่แล้วมันไม่ใช่ปัญหา แต่แบบว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมันกระทบกันอะ คือ พูดตรงๆกูไม่อยากให้น้องๆมาแบบลำกูด้วยแบบว่าทำไมกูถึงอย่างงู้นอย่างนี้งั้นกูอยากให้น้องๆเข้าใจกูอะกูไม่อยากเป็นข้อยกเว้นอะมึงเข้าใจปะกูไม่ชอบที่แบบ
อืม ไม่ชอบที่มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นอะไรพวกนี้
แบบว่าเอ้ยทำไม ทำไมที่แบบมึงทำได้แล้วทำไมแบบอันนี้ทำไม่ได้ กูแค่จะบอกจุดยืนของกูว่ามันมันต่างกันนิดนึงเฉย
แต่คือช่วงนี้ก็ว่างยาวถูกปะไปทีคือสิ้นเดือนเลยใช่ไหม
ๆใช่สิ้นเดือน สี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดก็สี่ห้าหกมีนาห้าหกกูบิน ไปมาเลย
ได้ก็ช่วงนั้นช่วงนั้นพี่ก็ออกแก๊งมาก่อนก็ได้แล้วกลับเข้ามาหลังจากที่พี่กลับเข้ามาแล้วถ้าเกิดพี่อยากเล่นยาวๆนะเพราะช่วงนี้ ช่วงนี้พี่ก็ โอ้โหก็อยู่ยี่สิบวันเต็มๆเลยเนี่ยถูกปะ
ใช่ก็อยู่ไม่ได้ไปไหนเลยพวก เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวแล้ว
เออผมก็ไม่ได้ไปเลยผมก็ พักๆก็ได้มีน้องมันม่วงในเมืองด้วย
เออเรื่อง เรื่องแนวทางก็แล้วแต่แล้วแต่มึงอ่ะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันนะกูอะพร้อมอยู่แล้ว
เราคุยกันนี่แหละพี่เราเราเราจะคุยกันนี่แหละถ้าเกิดสมมติทำ ผม ก็ต้องเราเราก็ต้องเราเราสบายที่เรามีผู้ใหญ่เรามีพี่เปาอีกคนหนึ่ง เรามีพี่เปาอีกคนหนึ่งที่แบบว่าสมมติพี่กับผมหาทางออกไม่ได้เงี้ย แกก็จะแชร์มุมผู้ใหญ่ อะไรแบบนี้มาให้
อารมณ์ก็เหมือนมีพี่หมีอยู่ใช่ป่ะแต่ไม่
ใช่ feel เดียวกับพี่ม่อนเลยถูกต้องแบบนั้นเลย
ได้กูโอเคแต่ก็ แหละ มันมีเรื่องอย่างนั้นนะกูของกูมันมีแค่นี้แหละที่กูได้บอก
แล้วแล้วเวลาเวลาพี่อะ
ยี่สิบสี่
เออว่ะพี่ก็อยู่บ้านนี่ว่ะ คือเวลาแก๊งอะมันคือตอนนี้ผมไม่ขออะไรเยอะไว้พี่ผมจะพามันไปซ้อม ใช่ไหมคือต้อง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 ซ้อมเพราะว่าตอนนี้มันมันมันเล่นกันแย่มันขาดความมั่นใจกันไหมพี่ด้วยความที่
อืม
เอส เอ็ม ดี ชุดเนี้ยมันซ้อมกันน้อยมากๆมากถึงขนาดที่แบบว่า training แทบจะไม่ค่อยได้เข้าเลยแต่คือ player แต่ละคนอะ ถ้าหยิบใช้มาแต่ละคนสมมติหยิบมาหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแม่งไม่แพ้ใครเลยเว้ยพี่มันคือปีศาจที่อยู่ในมือเราแต่ว่าเราเลือกใช้คนไม่ถูกอะพี่เข้าใจปะ
อืม
อืมแบบนั้นเลยเหมือนตอนแบบเหมือนเออยังไงเดียว เออผมยกตัวอย่างให้มันฟังเหมือนแบบเหมือนเราเหมือนเราเลี้ยงฉลามไว้อะแต่เราเอาฉลามเข้าไปวิ่งอะ เข้าใจปะเราเอาฉลามไปวิ่งแข่งกับกระต่ายอย่างเงี้ย
อ่า
อืมเราเลือกใช้คนไม่ถูกเฉย
ถูก
ๆส่วนไอซีนเนี่ยพี่ได้คุยกับมันบ้างไหมผมไม่ได้คุยมันตั้งแต่มันไปฝึกงานเนี่ยมันจะฝึกเสร็จเมื่อไหร่วะ
ไม่ได้คุยเลย
นี่ปะเนี่ยนี่ไง
เฮ้ยโทษโทษโทษน้องมึกมึกน้อง
อืม ครับพี่ชาย
พาพี่ไปสภาหน่อย
ตัดสินใจใหม่ไหม
ตอสสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต๊อด
ตัดสินใจใหม่ไหมพี่ชาย
เออนั่นแหละตามนั้นแหละที่พี่บอก ไม่ตัดแล้ว
ก็อันนี้พี่ คุยกับคนดูหรือยังว่า ถ้าเกิดผมทำได้เมื่อไหร่พี่ก็กลับมานะ ตามที่เราตกลงกันนะอ่าทำไมนิ่งอ่ะ
ได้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 
เดี๋ยวผมจะเอาอีกคนหนึ่งมาช่วยนี่
เฮ้ย นี่ไงนี่รันกากินังเนี่ย
โอ้โหพี่ให้แกกินนัง
ใช่เดี๋ยวผมเอาเอาพี่โรเบิร์ตมาช่วยอีกคนหนึ่ง
เป็นครอบครัวต่อไปนะครับพี่
อ๋อ โอเคน้องได้ได้ได้
รับคนเข้าแก๊งไหมครับพี่หมึกรับคน
เย้
อันนี้ใครครับเนี่ย เสียงคุณคุณ
ผัดไทยครับผัดไทยครับ
อ๋อผัดไทยโอ้มันอยู่เอ็กดีไปเถอะน้อง หยอกหยอกหยอกอยากกลับมาเล่นเหรอหรือว่าไง
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ผมพูดไปงั้นแหละ
อ่ะพี่ต๊อดเชื่อใจผมผมทำได้แต่ก็พี่อย่าลืมสัญญาที่พี่สัญญากับผมไว้นะ
<laughs> ครับน้องชาย
ถ้าผมทำได้ โอเคผมผมผมทำให้ได้ผมเต็มที่แน่นอน
ออกกี่คนเนี่ยเอาไอเอลเฟมออกเลยนะไอยกอะ
รวม อ้าวทำไมเอาพี่ยกออกด้วยอ่ะแกไม่ว่างเหรอ
ไอยกมันมีลูกเออมันไม่ว่างหรอกมึงเข้ามามันมันมันเหมือนคล้ายๆไอ้ภูมิอะ ไม่ค่อยมีเวลาเอามันมาโดนลำเปล่าๆ
อ๋อ ออกทั้งหมดสิบเอ็ดคนไม่รวมไม่รวมเวท
มีมีใครบ้าง มีอาตี
มีพี่ตีอาตู้รีซอร์แล้วก็นักแข่งสามคนไอปอนไอเมฆไอฟิล์มอันนี้อันนี้หกกันนะ
อ่า
หกละไอแลนด์เจ็ด
อ่า
ซัมเมอร์แปดตะกายเก้าพี่สิบลาเลนสิบเอ็ดที่โดนใบแดงไป
อืม อ๋อไอ้ซัมมันจะไป เอ็ก ดี นี่ถูกปะ
ใช่ซัมเมอร์จะไปซัมเมอร์จะไป
ใช่ใช่
เอ็ก ดี
เอาพูดแล้ววันเนี้ย
โอเค ป่ะป่ะป่ะ
แต่ว่าตอนนี้ผมผมหามาทดแทนได้ อ่ะสี่คนก่อนก็คือไอเฉินไอโบไอวาว แล้วก็ไซมอนไซมอนที่ไปงานวันเกิดพี่เหมือนกันอะที่เป็นคนถ่ายรูปอะแต่นั้นเขาเขาเก่งมากเขาเคยอยู่มันติมาก่อน
อ่าฮะ อืม โอเค
ก็คืออันนั้นเฉินโบวาวไซมอนเป็นสี่
ผมไปซ้อมนะพี่เดี๋ยวผมมา
โอเคผัดไทย ไอเบต้าเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้คุยกับมัน แต่พี่เบิร์ดเนี่ยมาแน่แล้วพี่เบิร์ดเป็นห้าแล้วก็คายะมีมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มือที่มีมีดไม้ปืน
อ่าฮะ
จี ที บี มี มีทุกอย่างอะ แต่มาจากไดมอนเฮดเดี๋ยวผมต้องคุยหลังไมค์กับเขาก่อนเขาผมก็บอกให้เขาไปคุยไปเคลียร์พี่เกตให้ให้เรียบร้อยก่อนถ้าจะมา แต่ว่าไม่ใช่ว่ามานี่เราจะผ่านเลยนะก็เดี๋ยวต้องมาคุยกับผมเองแต่ก็ต้องไปคุยพี่เกตให้ให้เคลียร์ก่อน ก็ต้องค่อยๆหาพี่มันต้องเอาคนที่มันรู้ใจจริงๆอะแต่พี่ไม่ต้องห่วงพอพี่กลับมาแล้วผมจะ ผมก็จะคืนทุกอย่างให้พี่แหละแต่คือตอนเนี้ยน้องๆมันก็ต้องฟังผมอะ แต่อาสามสี่ผมอยากให้มันติดตัวพี่ไว้นะไม่ต้องเอามาให้แก๊งก็ได้ผมได้ข่าวมาว่าพี่จะเอาให้ไม่ไม่ต้องหรอก
เอาไปเอาไปขับก่อนเวลามีรี่มีอะไรก็นั่นแหละ
ก็มีรี่ค่อยให้แต่ว่าวันธรรมดาไม่ต้องหรอกพี่ชายกลับเก็บไว้ขับเถอะรถมันรถพี่
รู้มือน้อง มันจะขายด้วยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ไม่ขาย ไม่เอาเก็บไว้ ไม่ขายพี่ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
โดนด่าพ่อด่าแม่ย้อนหลัง
<laughs>
<laughs> ไปเร็วไปไปสภา
อะไรค่อยออกพรุ่งนี้ทีเดียว พรุ่งนี้ค่อยออกทีเดียวไม่เอาเดี๋ยวต้องมีคนส่ง
เฮ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อนพี่ต้องไปทำธุระ
ไม่เอาพี่ออก ก็พี่ไปเลยพี่ไปเลยแต่พรุ่งนี้ผมจะเอาทุกคนมาส่งพี่เพราะพรุ่งนี้ผมนัดคนไว้เต็มสล็อต พี่จะออกเฉยๆเหมือนคนอื่นไม่ได้
เฮ้ย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้พี่ก็มาพรุ่งนี้พี่ก็มาเหมือนเดิม
ก็พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยออกพรุ่งนี้ค่อยออกผมจะเอาทุกคนมาส่งพี่ผมจะไม่เอาพี่ออกไปเฉยๆแล้วผมไม่ได้เป็นชื่อเขียวด้วย
โอเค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 น้อง
ไม่เอาออกพรุ่งนี้นะขอร้องพรุ่งนี้ออกออกพรุ่งนี้ออกพรุ่งนี้ถ้าจะออกพรุ่งนี้
โอเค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 
ไอเบต้า
ครับพี่
กูยึดอำนาจไปละไอเอ็มดีแล้วนะ
พี่ ครับพี่
มึงจะเอาไง
เอาไงล่ะพี่
ส่งวันละแสนหนึ่ง ส่งวันละแสนสองพูดผิดส่งวันละแสนสองถ้าเกิดมาช่วยไอ้ดอบลูกเที่ยงกับลูกสี่โมงได้จะเหลือแสนหนึ่ง
ถ้า ถ้า ถ้าถ้าถ้า ถ้า
ถ้าเฮียอะไรล่ะเอา
<laughs> เดี๋ยวพี่ผมผมคิดไม่ออก ถ้าถ้ามาแค่สี่โมงแล้วพี่เที่ยงมาไม่ได้
โอ้ปัญหาดูปัญญาอ่อนเนาะ จะเล่นหรือไม่เล่น
ไม่ใช่พี่เล่นเล่นเล่นครับพี่แต่ว่าถ้ามาได้แค่สี่โมงถ้าถ้าเที่ยงผมมีเรียนไงพี่ ผมยังไม่กลับไง
มึงอยู่มอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
มสามครับพี่
โอ้เฮีย
<laughs> มันเก่งมากนะพี่เบิร์ดผมบอกให้
มึงมึงอายุมึงอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
สิบห้า
น่าน่าน่าจะสิบหกแล้วพี่ปีนี้
มึงทำเพิ่มเสียงให้มันดังๆหน่อยดิ
น่าจะสิบหกอายุแม่งคูณสองกูเลย
ครับพี่
เออ มาได้แค่ลูกสี่โมงเออเรื่องนั้นช่างมันเถอะเบต้าเอาเป็นว่าตัวมึงอะ อยากมาเล่นไหมถ้าเล่นก็ต้องเต็มที่เหมือนตอนที่มึงอยู่กากินังนะต้องเต็มที่แบบนั้นนะ มันมี airdrop บ้านทุกวันด้วยตอนทุ่มสิบห้าซึ่งแก๊งเรียกรวมไว้ตอนทุ่มหนึ่ง มีปัญหาไหมกับตรงนี้
ไม่มีครับพี่เรื่องเวลา
แล้วเรื่องวันนะมีวันไหนที่แบบต้องไปหาเมียหาเซิงหาอะไรอย่างงี้ไหมมีไหม
ไม่มีครับพี่
ให้ติดหีก็บอกได้นะจะได้รู้
แต่แต่คือแสนแสนหนึ่งทุกวันเลยเหรอพี่
ถูกครับตอนแรกเขาส่งกันสองแสนอะมึงก็ทันนี่ตอนนั้นอะ อ่ะอยู่
พี่พี่พอพี่พอมีรถให้ให้ผมยืมไหม
จัดการเองทุกอย่างกูไม่ช่วยใครงั้นทุกคนต้องจัดการตัวเองมีรถให้ยืมมึงสภาพกูโดนรีตัวมาโหล แต่คือเรื่องเวลากูไม่ห่วงหรอกถ้ามึงพูดว่าคำเดียวว่ามึงมึงมาได้กูไม่ห่วงแล้วเพราะเมื่อก่อนอ่ะมึงกูก็พูดให้คนดูฟังได้ว่ามึงก็เป็นคนโทรตามทุกคนเหมือนกันอ่ะมึงมึงไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องระเบียบวินัยอ่ะกูรู้ ถ้าตกลงว่าจะเข้าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันมึงมีอะไรบ้างตอนนี้ ขออัปเดตหน่อยดิ
มี
กูขอมึงอย่างเดียวถ้ามึงเข้าแก๊งมึงห้ามเล่นการพนันได้ปะ ได้ไหม
ได้พี่ได้ได้ได้ครับ อันนี้มี ไม้ มีเงิน
โอ้เบียว
มีเงินหกหมื่นเก้าพี่มีบิน
โอ้ตัวเบียว
มีบินห้าแสน มีกล่องซ่อมหกอัน เอ ดี สิบเพนเจ็ดแล้วก็มีปากหลามมาเดินพี่มีพอร์ตด้วยเดี๋ยวนี้ฮัดดูพอร์ตพี่
เออ พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้ามึงไปเคลียร์ตัวเองมาพรุ่งนี้กูต้องไม่เห็นบินในตัวมึงละปะ ไปฟาร์มเลย
ครับพี่
เออ จะเช่ารถจะอะไรเอางี้อ่ะกูช่วยติดตัวได้สัก สามแสนว่าไง คิดว่าจัดการได้ไหมพรุ่งนี้
ได้ ภายในวันนี้ใช่ไหมครับพี่สามแสน
ภายในภายในเย็นเนี้ยเย็นนี้กูจะมึงโบ้อะไรพวกเนี้ยเข้าแก๊งให้หมดเลยไง
ต่อพายุมึกต่อพายุเลย
<laughs> ต่อพายุคือยาวนะเอาไง
ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวผมหารถเช่าพี่
โอ้เดี๋ยวเบมันก็อ้างอีก
เอามา
พี่ผมต้องไปนอนแล้วพี่พรุ่งนี้
อ่าพี่โออย่าอย่าอายเขาพี่
แล้ววันวันธรรมดาเล่นได้ถึงกี่โมงอะ
ถึง
ไม่ตอนนี้ไม่ไม่กูลืมไปตอนนี้ไม่ fix แต่ว่าถ้าเกิดวันมี
แอดดับ แอดดับแก๊งครับพี่
story ก็ลากได้เหมือนเดิมใช่ไหมทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะ
ลาได้พี่โรงเรียนผมจะปิดแล้วพี่
โอเคเพราะว่าช่วงเนี้ยกูไม่ได้ขออะไรเยอะแต่มันต้องซ้อมทุกวันเรียกอะไร
เลขหนึ่งเก้าห้าสองครับพี่
ถ้ามึงฉลาดหน่อยมึงไปขอแม่มึงนะแม่มึงเขาเลิกเล่นอยู่ตอนเนี้ย
หมึกจะเพชรหมึกจะเพชรเพชร
ครับพี่
ไหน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 เอามามามา
นี่ นี่เขาแก๊ง
ผมฟัง
คุยมาคุยฟังเลยมาวัยรุ่น
อะอะไรครับพี่ ผมว่าจะมาปรึกษาพี่เอส
คุยกับหมึกหน่อย
เอ็ม ดี พี่ผมมีปูนอยู่สองกระสอบช่วยต่อชีวิตผมหน่อยพี่
โบมาซื้อให้มันหน่อยปะ
เพชร เพชรหมึกเพชร
ครับพี่ ผมมีสองกระสอบเลยนะพี่
เออสองถุงน้อง
ปูนอ่ะครับครับพี่
สองถุงใช่ไหม
สอง
ครับผม
สองถุง
บ้านมึงเรียกกระสอบ
ผมหนีตำรวจมาเกือบตายเลยนะพี่พี่กระเป๋าอะไรครับ
เอากองไว้ตรงนั้นนะน้อง
เอาโอ้พี่ไม่ช่วยต่ออันนี้ผมเลยพี่
ไม่น้องมึงเนี่ยมึงเห็นป่ะเขาโพสหาหาปูนหาเหี้ยจะซื้อรับรับ
แต่มึงไม่ขายแล้วโอ้โห
เออมาขายกูไอ้เหี้ยไม่กูไปสร้างบ้านเหรอ
เอาเอาพี่ผมรู้ว่าพี่พี่เป็นแก๊งที่ใจดีที่สุดในประเทศไงพี่ผมก็เลยแบบมุ่งตรง
โอ้ยเพชรเพชรเลย
พี่เบิร์ดผมเวลาผม
ปั่นจักรยานมาหา
มึงมีอาวุธอะไร
โทรหาใครอีกคนอยู่ผม
พี่นะเนี่ย
มึงมึงมีอาวุธอะไรบ้างนี่
โทร
ฮะ
ที่หลังเหรอ
ผมเพิ่งมาพี่ไม่มีอะไรเลย
ไอ้หลังไม่ได้หรอก
มีที่มีมีที่จีเหล็กเนี่ยอันนึงเนี่ยกับเห็ด
ไอ้เหี้ยนี่ไปไกลแล้ว
ไปจิเล็กไป
ฮะ
มันไปไหน
จีเหล็กเลยพี่ มันไกลเลยนะพี่อย่างไกลเลยนะเนี่ย
ไม่พี่หมายถึงว่ามันมันรอเรียนแล้วมิถุนายนนี้มันเปิดแล้ว
เอ้ยเอ้ยใครยิงผมวะ
มันไม่เอาอะไรแล้ว
เฮ้ยเคเคเหลือนเค
ไม่ผมบอกเขาไปแล้วบอกให้เขารอรอก่อน
พี่พี่ชายครับพี่ช่วยต่อชีวิตผมหน่อยครับผมมีปูนอยู่สองกระสอบพี่
ได้ มาเอาท้องมา
เฮ้ยพี่ไม่ใช่ผมมาขาย
เดี๋ยวกูต่อชีวิตให้
โบ้ขอยืมรถดิ
ปูนให้พี่ไง
มันจะไป test จะไป
อ่าเนี่ยเนี่ย
test ของคนหนึ่งอยู่
เนี่ยเอาไปเลย
ไม่มีตังค์เนี่ยเอาไปเลยเนี่ย
ไอ้อีกอะ
เออนะผมยืมหน่อยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมา
ไป
น้าเหรอ
ก่อน ใช่อันนี้นะ
น้าสวัสดี
พี่เบิร์ด
ใช่
ครับผมไม่เจอนาน
พี่เบิร์ดสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับโบ
ับ
ครับ
สวัสดีครับผมคิดถึงจังเลย ใช่ใช่ใช่พี่เอง
เอา
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ยศจ่าหายไงไม่จับไม่ได้